อาจารย์วิษณุเครืองามท่านผู้ชมออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด เรื่องของการส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนาแล้วก็บอกว่าการส่งคำชี้แจงรอบล่าสุดของนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยมีการตรวจทานกันถึงสามรอบสามชั้นนะท่านผู้ชมนะชั้นแรกก็เป็นชั้นของการร่างการยกร่างชั้นที่สองก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบแล้วก็ชั้นที่สามก็เป็นเรื่องของการตรวจทานซึ่งอาจารย์วิษณุก็บอกว่าทีมกฎหมายของนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งมีคุณพิชิตชื่นบานเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยแล้วก็มีหลายคนเนี่ยเข้า ร่วมทีมด้วยกันเนี่ยก็มีการเรียกว่าตรวจสอบคำชี้แจงของนายกนี่แบบเข้มงวดแบบรัดกุมนะก่อนที่จะถึงส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์วิษณุก็ออกมาบอกว่าคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาของนายกดังกล่าวเนี่ยก็ เรียกว่าทำไปด้วยความครบถ้วนสมบูรณ์นะมีการตรวจสอบตรวจทานกันหลายรอบตัวท่านนี้ก็ได้ดูอันไหนที่ดูใช้คำฟุ่มเฟือยใช้คำไม่รอบคอบไม่รัดกุมเนี่ยก็ตัดปรับให้มันมีความเหมาะสมอาจารย์วิษณุบอกว่าหลักใหญ่ใจความก็มีการพูดถึงข้อกฎหมายข้อเท็จจริงแล้วก็เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วตัวอาจารย์วิษณุนี่ก็ยังบอกอีกบอกว่าเรื่องของการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกซึ่งสี่สิบสวเนี่ยเอาไปร้องว่าขัดคุณสมบัติ ความเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เอาเรื่องนี้มาร้องนายกเหมือนกันว่าเนี่ย ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ ก็ตัวอาจารย์วิษณุก็บอกว่าที่ผ่านมาก็ทำไปด้วยความรอบคอบนะการแต่งตั้งคุณพิชิตนี่ก็ใช้แนวเดียวกับการแต่งตั้งรัฐมนตรีเป็นร้อยคนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาแล้วก็ยืนยันว่าทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเนี่ยมีการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาไม่ว่าจะเป็นเลขาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทำเหมือนกันทำแนวเดียวกันกับที่เคยมีการแต่งตั้งรัฐมนตรี ทุกยุคทุกสมัยมาก่อนหน้านี้ตัวอาจารย์วิษณุบอกว่ารอบนี้เนี่ย กรณีของคุณพิชิตเนี่ย ยังใช้ความเข้มงวดรอบคอบรัดกุมมากเป็นพิเศษคุณผู้ชมเพราะทุกคนรู้ดีว่าคุณพิชิตเนี่ยมีคดีติดตัวอยู่แต่ก็ได้มีการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วในมุมอาจารย์วิษณุเนี่ยท่านไม่ได้บอกนะว่าคำชี้แจงของนายกเนี่ยเมื่อส่งไปแล้วเนี่ยมั่นใจมากน้อยขนาดไหนแต่ตัวท่านเองก็บอกว่าได้มีการเรียกว่าได้มีการเกาได้มีการตรวจสอบได้มีการตรวจทานอย่างครบถ้วนกระบวนความแล้วก่อนที่จะไปถึงส่งถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญส่วนอนาคตเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็อยู่ในดุลพินิจของตัว ตุลาการทั้งเก้าคนว่าจะมองมุมเรื่องของนายกรัฐมนตรีเนี่ยที่ถูกยื่นคำร้องนี้อย่างไรแต่ท่านก็มองว่า เอาละส่งไปแล้ว การดำเนินการต่อก่อนหลังจากนี้เนี่ยก็ให้เป็น อำนาจของตุลาการตัวท่านนี้ก็ไม่อยากไปก้าวล่วง ตัวนายกก็เหมือนกันท่านผู้ชมคุณเศรษฐาเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบก็บอกบอกว่ามีความกังวลทุกเรื่องแหละไม่เฉพาะแต่เรื่องนี้แต่ว่าก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปแต่ในส่วนรายละเอียดคำชี้แจงแจ้งแก้ข้อกล่าวหาเนี่ยนายกเนี่ยไม่ได้ออกมาแถลงหรือออกมาบอกให้สาธารณชนรับทราบนะเหมือนกรณียุบพรรคของพรรคก้าวไกลที่เขามาไล่เลียงนะคุณพิธามาไล่เลียงเก้าข้อในการต่อสู้เนี่ยซึ่งตัวนายกเนี่ย บอกว่าไม่อยากที่จะไปก้าวล่วงศาลนะตอนนี้ก็ส่งคำชี้แจงทั้งกะทั้งหมดเนี่ยไปให้ศาลแล้วตอนนี้ก็เรียกว่าเคารพศาลแหละพูดง่ายๆแบบนั้นนะไม่ได้ออกมาดื้อไม่ได้ออกมาสวนกระแสออกมาโต้ ศาลเหมือนอย่างที่พรรคก้าวไกลออกมาโต้เก้าข้อในเรื่องคดียุบพรรคนะว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจกกตสอบสวน ผิดกฎหมายผิดขั้นตอนเนี่ย ก็ต้องตามดูกันต่อไปท่านผู้ชมกรณีนี้ ล่าสุดนี้ก็งวดเข้ามาทุกทีตัวนายกส่งคำชี้แจงแล้วก็ต้องรอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญเมื่อได้คำชี้แจงของนายกไปตั้งแต่วันที่เจ็ดเนี่ยจากนี้เนี่ยจะมีการไต่สวนเพิ่มหรือไม่หรือจะนัดให้มีการวินิจฉัยแล้วก็ลงมติเลยท่านผู้ชม ปมของตัวคุณเศรษฐาเนี่ยจะว่าหนักก็หนักจะว่าเบาก็เบา ตัวนายกก็กังวลหลายฝ่ายก็กังวลอยู่ตลาดหุ้นล่าสุดก็ตอบรับเรื่องนี้นะก็ตกลงมาเรียกว่าสิบแปดจุดเป็นประวัติการในรอบสามปีเจ็ดเดือนก็ต้องดูกันไปคดีนี้ก็คงจะใช้เวลาไม่นาน อีกไม่กี่นัดก็น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังในการวินิจฉัย คดีสี่สิบสวยื่นคำร้องให้ถอดถอนตัวคุณเศรษฐาทวีสินออกมาอย่างแน่นอน